สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ SANSARA Channel นะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง สุดยอด 10 อาหารบำรุงสายตาขั้นเทพ ปัจจุบันนี้เราจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกันไม่ต่ำกว่า 6-8 ชั่วโมง ทำให้สุขภาพดวงตาของเราแย่ลง ดังนั้น ถ้าไม่อยากสายตาเสียก่อนวัยอันควร เราจึงควรบำรุงสุขภาพดวงตาด้วยวิธีต่างๆ อาทิ การพักสายตาทุกๆชั่วโมง หรือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อบำรุงสายตา คลิปนี้ SANSARA Channel มี 10 สุดยอดอาหารที่มีประโยชน์ต่อการรักษาสุขภาพดวงตามาฝากกันค่ะ 1. พริกหยวก พริกหยวกอุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน C ซึ่งวิตามิน A จะช่วยบำรุงสายตา อีกทั้งวิตามิน C ก็ยังช่วยป้องกันการเกิดต้อกระจกได้อีกด้วย และในพริกหยวกยังมีวิตามิน B6 ลูทีน ซีแซนทีน เบต้าแคโรทีน และไลโคปีน ซึ่งมีคุณประโยชน์ต่อดวงตามาก 2. แครอท แครอทถือเป็นอาหารบำรุงสายตาอีกชนิดหนึ่ง เพราะเบต้าแคโรทีน วิตามิน A และลูทีน ที่อยู่ในแครอทมีฤทธิ์ในการดูแลสุขภาพดวงตาโดยตรง ช่วยบำรุงให้กระจกตาใส ป้องกันเซลล์ต่างๆในดวงตา ทั้งยังป้องกันการเกิดโรคตาบอดตอนกลางคืนได้ และลูทีนที่อยู่ในแครอทยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของจอประสาทตา และป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ด้วย 3. ผักใบเขียว ผักใบเขียวมีสารอาหารที่ช่วยบำรุงสายตามากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A ลูทีน สารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะผักโขม ผักปวยเล้ง หรือบรอกโคลี 4. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่ และโกจิเบอร์รี่ ที่มีชื่อเสียงในด้านการบำรุงสายตา ป้องกันสายตาเสื่อมสภาพ อีกทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ ยังป้องกันเซลล์ต่างๆในดวงตาไม่ให้ถูกทำลาย 5. ไข่ ไข่อุดมไปด้วยลูทีน และซีแซนทีน อันมีคุณสมบัติลดความเสี่ยงโรคตาที่เกิดตามวัย และถ้าอยากให้ได้ประโยชน์ที่มากขึ้น เวลาซื้อไข่มารับประทาน ก็ควรจะมองหาไข่ที่มีโอเมก้า 3 เพราะไข่เหล่านี้จะเป็นไข่ที่มีคุณค่าทางอาหารมากกว่าไข่ทั่วไป 6. มันเทศ ในมันเทศมีวิตามิน A ที่เป็นสารอาหารที่สำคัญกับสุขภาพตา ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม โรคต้อหิน และป้องกันอาการตาแห้งได้ ทั้งยังป้องกันการติดเชื้อที่ดวงตา จนทำให้ตาอักเสบ ไม่เพียงเท่านั้น ใครที่อยากจะลดน้ำหนัก รับประทานมันเทศก็ช่วยได้เหมือนกัน เพราะปริมาณไฟเบอร์ในมันเทศก็มีไม่น้อย 7. ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนถือเป็นซุปเปอร์ฟู้ดบำรุงสายตา เพราะอุดมไปด้วย DHA ซึ่งเป็นกรดที่มีอยู่ในจอประสาทตา อีกทั้งยังช่วยป้องกันอาการตาแห้งได้อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น ไขมันโอเมก้า 3 ก็ยังช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างมาก 8. อะโวคาโด อะโวคาโดเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่อุดมไปด้วยลูทีน เบต้าแคโรทีน วิตามิน B6 และวิตามินซี ซึ่งล้วนแต่มีความสำคัญต่อสุขภาพดวงตา ช่วยป้องกันอาการตาฝ้าฟาง อีกทั้งยังช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของดวงตาตามวัยได้ 9. อัลมอนด์ อัลมอนด์อุดมไปด้วยไขมันโอเมก้า 3 ที่มีส่วนสำคัญในการบำรุงสายตา นอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ สังกะสี และวิตามินอ ี อันมีสรรพคุณในการช่วยชะลอภาวะจอประสาทตาเสื่อม อัลมอนด์เพียง1กำมือ ก็ได้วิตามินอ ีถึง 50% ของปริมาณที่ควรได้รับต่อวันเลยทีเดียว 10. ชา ชาเขียว ชาดำ หรือชาอูหลง ล้วนมีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงสายตา เพราะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันไม่ให้เซลล์ต่างๆถูกทำลาย รวมทั้งเซลล์ต่างๆในดวงตา อีกทั้งยังป้องกันการก่อตัวของต้อกระจก และภาวะจอประสาทตาเสื่อมได้อีกด้วย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ SANSARA Channel สรรหาสาระดีๆ มาแบ่งปันกันเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำค่ะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามกันนะคะ